บ้านพักคนชราหญิงยินดีต้อนรับนะครับ
ยิ้มไว้ก่อนได้นะคะ เป็นภาพความอบอุ่นแล้วก็ความกิจกรรมดีๆแบบนี้และความตั้งใจดีแบบนี้นะครับ
เป็นไงบ้างกับการที่มาทำบุญ
โอ้
กิจกรรมวันนี้ค่ะพี่
โอ้ยอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขมากค่ะ เวลาได้มาทำบุญแล้วก็มาแบ่งปัน
อะฮะ
ที่ว่าเราหลานม่าโชคดีค่ะ เราโชคดี น้องพัดคุณยายบิวกิ้นและทีมทุกคนก็ตั้งใจทำหนังเรื่องนี้มา วันที่หนังได้รับการตอบรับทุกคนชื่นชอบ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เราก็อยากเอาสิ่งดีๆที่เรารับมาแบ่งปันต่อค่ะแล้วก็ที่นี่เป็นที่ที่เรามาถ่ายหนัง โดยที่ในวันนั้นเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสม ค่ะ แต่ว่าในนัยนะนั้นเนี่ยมันเป็นโชคชะตาค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่บ้านของบิวกิ้นมาทำบุญตั้งแต่อาม่ายังสาวจนปัจจุบัน ยังมีรูปบิวกิ้นเด็กๆเลยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นความแบบ
เด็กๆเลย
บังเอิญค่ะ แล้วบังเอิญที่สองคือ
มาทุกปีเลย
พอเราทำเสร็จเรารู้สึกว่าเราอยากมาทำบุญ ก็ในใจก็คิดกันเลยว่าเออน่าจะเป็นมูลนิธิอันนี้ก็มาพอมาเสร็จก็เขาก็เป็นที่ที่รู้สึกว่าได้ดูแลคุณยายอย่างดีมากค่ะบัตรที่เป็นมูลนิธิที่ มันเป็นการกุศลนะคะที่ไม่มีรายรับรายรับมาจากการบริจาคเขาให้คุณยายอยู่กินแต่ว่าเวลาคุณยายไม่สบายหรือของต่างๆมันอาศัยผู้ใหญ่ใจดีอะค่ะก็เลยคิดว่าถ้าเราเป็นประโยชน์ได้ก็เลยถามว่ามีอะไรที่เราพอจะช่วยได้ค่ะก็เครื่องกรองน้ำค่ะแล้วก็มาปรับปรุงห้องน้ำห้องครัวข้าวของต่างๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เงินปัจจัยที่ให้คุณยายเวลาเกิดไม่สบายไปโรงพยาบาลจะได้มีค่ารถอะค่ะในการไปก็ทุกคนก็เลยมาร่วมบุญซึ่งไม่ใช่เฉพาะหลานม่านะคะบริษัทต่างๆที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกัลยาณมิตรทุกท่านก็ได้มาทำแล้วก็รู้สึกชื่นใจแล้วก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นเนาะพัดเนาะแบบทั้งเพลงทั้งการ
อ่า
แสดงอะไรต่างๆค่ะก็ดีใจมากๆค่ะ
อย่างพัดเป็นไงบ้างกับการที่ได้มาถ่ายทำที่นี่แล้วได้มีโอกาสกลับมาทำบุญอีก
ขออนุญาตค่ะ
พอเราเป็นคนทำหนังเราก็ไม่กล้าคิดหรอกครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นว่าหนังพอเป็นคนดูแล้วคนดูมาดูเยอะ จริงๆที่มาบริจาคเนี่ยก็จริงๆผมรู้สึกว่ามันทำแทนคนดูทุกคนเหมือนกันนะฮะ
อืม
เราก็ผมว่าคนที่มาดูก็คงได้รับประโยชน์อะไรบางอย่างครับรู้สึกว่าแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราได้คืนประโยชน์แบบนี้ให้กับแบบที่ที่เรามาถ่ายทำแล้วเป็นสถานที่ที่จริงๆในหนังครับเอ็กต้าคุณยายก็เป็นคนที่นี่จริงๆนะครับ
โอ้
แล้วเขาก็นั่งอยู่เขาก็แบบเขาก็รู้สึกพอบิวกิ้นเดินผ่านมาเขาก็โหก็มีคนที่คิดว่ามาเยี่ยมญาติจริงๆ เขาก็ทักว่ามาเยี่ยมญาติหรออย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็จริงๆพอความจริงกับหนัง มันผสานเข้าหากันเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบรู้สึกดีมากๆคนทำหนังแล้วก็ทีมงานแล้วก็นักแสดงครับ
มัน
อ่ะค่ะคุณยายแต๋วตอนที่มาถ่ายกับวันนี้ความรู้สึกมันต่างกันแค่ไหน
ตอนที่มาถ่ายนะคะก็ พอเห็นคุณยายหลายๆท่านที่นั่งอยู่ก็ มีความรู้สึกว่า อบอุ่นว่าคุณยายอยู่ได้อย่างเรียกว่า คือถ้าเป็นที่อื่นที่เราไปเคยเห็นนะคะก็ไม่เหมือนที่นี่ที่นี่เขาสะอาดสะอ้านแล้วคุณยายรู้สึกว่า
อืม
ไปถามท่านดูก็ว่าท่านบอกสบายดีอยู่ที่นี่ก็เลยรู้สึกว่าเรามา ถูกที่ที่
อืม
อืม
เจ้า ท่านพามากันอย่างนี้ค่ะ
อ่ะบิวกิ้นนะคะเพราะว่ามาตั้งแต่เด็กๆอะเนาะไหนรูปเราอะ
ผมพยายามหาอยู่เหมือนกันนะอ๋อ
จะได้ไป insert ถูกเออ ความรู้สึก
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เรามาทำที่
อ๋อ ก็ดีใจครับตั้งแต่ <coughs> ตอนที่รู้ว่าจะมาถ่าย ภาพยนตร์ที่นี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ้าวที่นี่แบบมาทุกปีเลยอะไรเงี้ย
เอ
เออ
เอาคุ้นเคยแล้วก็พอทาง
อ
จีดีเอซ เขาชวนมา ร่วมบริจาคร่วมทำบุญกันก็รู้สึกดีใจเป็นที่ที่แบบคุ้นเคยแล้วเหมือนกับว่าก็รู้ว่าเขาก็ ดูแลผู้สูงอายุแบบอย่างดีอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับ
ตอนมาถ่ายทำตอนนั้นมันความรู้สึกเราเป็นยังไงกินตอนที่แบบตอนที่แบบได้รู้ว่าที่นี่เป็นที่ถ่ายทำ
จริงๆแล้วผมว่ามันช่วยผมในการแสดงด้วยนะเพราะผมรู้สึกว่าผม ผมคุ้นเคยกับบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนเด็กพ่อผมจะแบบพาเดินขึ้นทุกตึกเลยแบบ
โอ
ไปให้ของทีละห้องอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างคุ้นเคยกับเนี่ยบรรยากาศห้องนี้ห้องฝั่งนู้นหรือตึกอะไรเงี้ยแบบบรรยากาศข้างในอะไรเงี้ยก็
้
คุ้นเคยมากครับ
ถือว่าเป็นเจ้าถิ่น
โอ้ยไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ทำบุญเยอะก็เลยหนังดัง
ค่ะ
โอ้ย
ประกอบกันเนาะ
ครับ
ถามพี่จีน่าคิดว่าตอนแรกจากวันแรกของหลานมาจนมาถึงวันเนี้ยคิดว่ามันมาไกลได้ขนาดไหนคะถ้าย้อนกลับไปตอนนั้น
ก็ ถ้าเกิดว่าเราคิดเราก็คงจะรู้สึกว่าเราเพ้อฝันเนาะคือวันนั้นน่ะเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ดีมาก
อืม
ดีมากแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากโชว์ให้คนดูดูเยอะๆเราเป็นเรื่องที่จริงๆเราเปิดให้ทุกคนดูก่อนเดือนกว่ามาดูที่ออฟฟิศอะยิ่งดูยิ่งแบบเหมือนภูมิใจอะอยากโชว์อยากอวด
อืม
เราก็อยากให้มีคนดูเยอะๆพอวันที่มีคนดูมาเยอะจริงๆมันก็ดีใจมากเนาะดีใจจนบางทีมันเหมือนเราฝันไปหรือเปล่าบางทีแบบเอ๊ะเราฝันไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอ้มันก็เกิดขึ้นจริงพอเกิดขึ้นจริงแล้วเราก็อยากให้ไปอีกซึ่งตอนนี้มันก็โชคดีอะค่ะนอกจากประเทศไทยซึ่งใกล้แล้วมันได้เดินทางแล้ว
ครับ
เดินทางไปต่างประเทศแล้วค่ะไปอินโดไปมาเลไปสิงคโปร์
เวียดนาม
ซึ่ง3ประเทศนี้ก็ฉายมาแล้วก็2ประเทศหลังมาเลอินโดเพิ่งกับสิงคโปร์เพิ่งเปิด
อืม
ค่ะเมื่อ2วันที่แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นปรากฏการณ์ของประเทศนั้นเหมือนกัน
แผนการเดินทางจะไปกี่ประเทศนะครับพี่จีน่าสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ ตอนนี้ 10กว่าประเทศแล้วค่ะ 10กว่าประเทศแล้วก็
อืม
วันนี้เราอินโดแล้วใช่ไหมคะอินโดก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เลยเพราะว่าท้ายสุดหนังครอบครัวหนังที่แสดงถึงความรักความกตัญญูและให้ความสำคัญกับครอบครัว
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น subject ของทั่วโลกอะค่ะ
อย่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
จีนจะได้ไป
ประเทศจีนใหญ่มีโอกาส
เราจะไปจีนตอนนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการเซ็นเซอร์ค่ะคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ฉายในเดือนกรกฎาคมแต่ว่าตอนนี้เราอินโดมา2อาทิตย์แล้วนะคะแล้วก็2วันที่แล้วเปิดที่มาเลกับสิงคโปร์พร้อมกัน
อ๋อ
ค่ะแล้วก็พม่าวันนี้ก็เป็นคนพม่าให้ความต้อนรับที่ดีมากๆดีมากๆค่ะแล้วก็ เวียดนามวันที่6มิถุนายนนี้ก็น่าจะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีสังคมครอบครัวคล้ายๆกันก็น่าจะได้รับการตอบรับที่พวกเราพึงพอใจ
แต๋วเลยเป็นนางเอกโกอินเตอร์เลย ดังทั่วโลกทั่วเอเชียเลย
เมื่อกี้แซวคุณยายเล่นแบบว่าคุณยายจะเป็นนางเอกพันล้านไหมคะเนี่ย
อื
อืม
ม
ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงคะคุณยาย
อยากจะความรู้สึกเป็นไงครับ
ความรู้สึกคือไม่คิดไม่ฝันค่ะว่าตัวเองจะทำได้ ก็ คือก็ได้ผู้กำกับ
ทีมงานที่ดีนะ
จีดีเอสและทีมงาน ที่สนับสนุนนะคะ ทุกท่านด้วยคนนี้ด้วย
อย่าง
ตอน
พัดเองได้มีโอกาสได้ไปดูบรรยากาศที่อินโดนีเซียเป็นไงบ้างกับการฉายหลานม่าที่นั่น
ครับ ก็ผมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่อย่างน้อยเขาก็เหมือนให้เราไปแล้วเรา คือเขารู้สึกผมพอได้ไปสัมผัสแบบ อะไรวะ
อย่าง
พอได้ไป
อย่างน้อยเขาก็ให้เราไปพูดเศร้าใช่
ได้มีโอกาส
อ๋อที่
ว่ารู้สึกดีมากที่เราได้มีโอกาสไปฉายที่นู่นค่ะ
อ๋อ ครับก็ มัน มันพิเศษมากสำหรับผมนะฮะมันเหมือนว่าในฐานะคนทำหนังอ่ะเราก็ทำหนังภาษาไทยนะ แล้วแต่ว่ามันดันไปแล้วเราได้ไปนั่งอยู่ในโรงอะฮะแล้วได้เห็นเขาหัวเราะในมุกที่แบบว่าอ๋อตรงนี้คนไทยก็หัวเราะอ๋อตรงนี้คนไทยก็ร้องไห้มันเป็นจุดที่คล้ายๆกันไปหมดเลยครับแล้วก็ด้วยแบบศาสนาอะไรเราก็ต่างกันอะไรเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าเราดันรู้สึกผูกพันกันด้วยเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็สอนผมในฐานะคนทำหนังเยอะมากว่าอ๋อหนังเรื่องต่อไปมันจริงหนังมันในฐานะแบบการเป็นหนังมันทำงานกับคนดูอย่างไรอะไรเงี้ย
ในฐานะของคนทำหนังเพราะการที่เอาหนังไทยไปฉายต่างประเทศได้เยอะๆแบบเนี้ยในความรู้สึกมันรู้สึกยังไงอะเพราะว่ามันเหมือนแบบมันไม่มีพรมแดนแล้วอะ
ครับ ครับมันรู้สึกเหมือนเราได้เข้าห้องเรียนแบบจริงนะฮะ เพราะว่าผมว่าคนทำหนังมันแบบต้องรู้ว่า reaction ของคนดูเป็นยังไงเวลาทำหนังสเกลที่มันแบบเพื่อคนหมู่มากใช่ไหมครับ ผมว่าการที่เห็น reaction ของคนประเทศอื่นๆเป็นความโชคดีที่เหมือนว่าผมจะได้คอร์สการเรียนที่มากขึ้นโดยที่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
อาจจะมีโอกาสได้เจอคนดูหนังที่อินโดบ้างเป็นไงบ้าง
ก็ได้เจอครับ
เป็นไงบ้าง
เขามีผู้กำกับมีแบบว่าโปรดิวเซอร์หลายคนที่แบบ เขาก็บอกโอ้หนังมันทำงานกับเขามากเลยก็แบบว่าคุณทำยังไงหรอแบบแล้วเขาก็ชื่นชม GDH เยอะมากเขาแบบอุ้ยเขาใช้คำว่า in GDH we trust อะไรเงี้ยเขาก็จะคอยบอกแล้วผมก็รู้สึกว่า มันก็เป็นบุญนะฮะครับผม
จริงๆมองว่าเป็นการนำแบบความเป็นคนจีนพ้นทะเลแบบไปมาใส่ในเรื่องหรือเปล่ามันทำให้อินโดมาเลสิงคโปร์อินไปด้วย
ผมคิดว่าความเป็นคนจีนพ้นทะเลมันเป็นเพียง ฉาบนอก ที่แบบว่าทำให้รู้ว่าเรากำลังเล่าเรื่องผ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหัวใจของมันคือคนกับคนคือครอบครัวครับคิดว่าพอมันทะลุเข้าไปเหมือนเราสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ให้คนดูเห็นแต่สิ่งที่ทะลุเข้าไปเป็นสิ่งเดียวกันคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องครอบครัว
ถามคุณพระเอกพันล้านบ้างค่ะ
ว่าที่พระเอกพันล้าน
ว่าที่พระเอกพันล้าน
โถเวอร์ไปคุณพี่
ไม่รับไม่รับไม่รับ
ฮะบ้าไม่กล้าพูดหรอก
เดี๋ยวพูดให้
แต่นี่
ได้อยู่แล้ว
เกินแล้วด้วยซ้ำถ้ารวมรายได้ต่างประเทศตอนนี้
เป็นยังไงบ้างฉายานี้พระเอกว่าที่พระเอกพันล้าน
โอ้ ก็ เขินนะเนี่ย
ไม่เขินไม่เขินพันล้านกีบได้แล้ว
ผมว่ามันผมมองเป็นงานทีมเวิร์กมากกว่าเนาะหมายถึงว่าก็ ผมว่าผมโชคดีอะไรเงี้ยได้อยู่ในงานที่ดีทำงานกับ ทีมงานที่ดีผู้กำกับที่ดีทีมนักแสดงที่ดีแล้วก็เหมือนกับว่ามีบทที่ดีให้เราได้มีโอกาสได้ทำงานอะไรจริงๆแล้วผมแบบ กับหนังเรื่องนี้ผมมาอยู่กับหนังเรื่องนี้แบบแทบจะท้ายที่สุดเลยแบบหลังพี่พัฒน์หลังทีมงานอีกหลายๆคนอะไรเงี้ยผมมองเป็นความโชคดีมากกว่าที่อยู่ในงานที่ดีที่มีโอกาสพาตัวเองแล้วก็ ทำให้หนังมันไปไกลได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยมากกว่า
อ่ะ
โอเคนะ
ก็อ่ะฝากติดตามหน่อยไหมคะว่า
ฝาก
ฝากติด
ยังฉายอยู่
เดี๋ยวไป
ยังสามารถ
ว่าจะมีโปรแกรมที่ไหนบ้าง
เออ
อ๋อ
ต่างประเทศ
ในประเทศเรายังมีฉายอยู่นะคะ ตอนนี้เหลือที่ SF Central World นะคะ
อ๋อยังมีอยู่ใช่ไหม
ยังมีอยู่นะคะ ยังอยากให้ถ้าใครยังไม่ได้ชมก็อยากให้ได้ไปรับชมนะคะ ส่วนต่างประเทศก็กำลังออกเดินทางค่ะ
ค่ะ
เป็นประเทศที่ 4 แล้วก็หวังว่าเราจะได้ไปทั่วโลก แล้วก็นำหนังไทยเล็กๆของเรานะคะ ที่ว่าด้วยเรื่องครอบครัวความกตัญญูเดินทางไปต่อ
อย่างฝั่งอเมริกาหรือฝั่งยุโรปมันมีโอกาสไหมพี่จีน่า
กำลังเดินทางอยู่ค่ะกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาเพราะจริงๆแล้วเราเพิ่งกลับมาจากเทศกาลคานส์ก็ได้รับการตอบรับที่ดี
ยัง
อืมค่ะก็ฝากให้คนไทยให้กำลังใจกัน
ค่ะ
ใจกับหลาน
ให้กำลังใจ
ด้วย
มากนะ
กันด้วย แล้วก็สุดท้ายสุดต้องขอบคุณโปรดิวเซอร์ขอบคุณคนเขียนบท ขอบคุณผู้กำกับ ขอบคุณนักแสดง ขอบคุณทีมงาน แล้วก็ทุกๆคนที่มีส่วนร่วม รวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะคะ เพราะว่าช่วยกันทุกคนช่วยกัน เราเลยนำพาหนังเรื่องนี้ไปได้นะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจอถ่ายรูป
อินเสิร์ตรวมหน่อยค่ะ
ภาพนิ่งนะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะ ขอกล้องนี้ต่อค่ะ
เป็นภาพบรรยากาศน่ารักๆนะคะวันนี้นะคะมอบความสุขให้ถึงมือคุณยายเลยนะคะ เหนื่อยขาเทียมนะคะพี่จีน่าก็เอาใช้ฉุกเฉินได้เลยนะคะคุณยาย